นี่คุณรู้ไหม วันนี้แค่ผมเจอพี่รถแค่ไม่กี่นาที ผมยังมีความสุขมากกว่าอยู่คุณมาหลายเดือนเลย
ถ้าคุณคิดอย่างนี้แล้วคุณมาฉันทำไมคุณฉันทำไมคุณก็กลับแก่นั่นดิ มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
อะไรอีกอะ
คุณจะเดินหนีฉันแบบนี้ไม่ได้
แล้วไงอะ นี่คุณจะเอายังไงกับผมอะ
ฉันต่างหากปะที่ต้องถามคุณว่าคุณจะเอายังไงกันแน่คิดอะไรก็พูดออกมาตรงๆสิ
ผมว่าเราแยกย้ายกันก่อนได้ไหมวันนี้
ฉันไม่แยก
ไว้คุยวันหลังได้ไหมคุณผมขอเถอะ
ไม่ฉันจะคุยกับคุณวันนี้ ฉันจะเคลียร์กับคุณตอนนี้ คุณคิดอะไรคุณก็พูดออกมาสิคุณอย่ามาทำเบลอใส่ฉันแบบนี้ฉันไม่ชอบ
อยากให้ผมพูดจริงเหรอ
เออ
ผมไม่อยากไปนิวยอร์กกับคุณ เนี่ยที่ผมคิด
อย่างนี้หมายความว่าไง
ไม่อยากไปก็หมายความว่าไม่อยากไปไงคุณ
คุณไม่ได้คิดจะจริงจังกับฉันใช่ไหม
นี่ไง พอผมไม่พูดคุณก็บังคับให้ผมพูดจนได้อะแล้วพอผมพูด คุณก็มาพานใส่ผมแบบนี้อีกอะ นี่คุณเป็นอะไรของคุณน่ะ ผมชักจะทนคุณไม่ไหวแล้วนะ
อย่ามาพูดคำนี้กับฉันฉันไม่ชอบ
นี่คุณรู้ไหม วันนี้แค่ผมเจอพี่รถแค่ไม่กี่นาที ผมยังมีความสุขมากกว่าอยู่คุณมาหลายเดือนเลย
ถ้าคุณคิดอย่างนี้แล้วคุณมาฉันทำไมคุณฉันทำไมคุณก็กลับแก่นั่นดิ แล้วคุณจะทำไม
กลับมาได้แล้วเหรอ
ก็เห็นแล้วนี่ค่ะ
ทะเลาะกันมาแล้วสิ
เปล่า
ตาสว่างได้แล้วอย่ามัด จะรักใครชอบใครอย่าให้มันโง่นักเลย ฉันว่าฉันดูคนไม่ผิดหรอกมันไม่ได้รักแกและที่แกมอบตัวมอบใจให้มันมาตลอดแกเสียให้มันฟรีๆรู้ตัวไว้ซะมั่ง
หนูรู้ค่ะ ว่าแม่ไม่ได้อยากให้หนูเสียตัวให้ใครฟรีๆ แต่แม่ก็กล้าเนอะ ที่มาสอนมัดเรื่องนี้ แล้วแม่ล่ะคะ เสียอะไรไปให้เขาบ้างแล้วล่ะ ตัว ใจ เงินอะ
มัทนิน ที่ฉันตบแก ฉันไม่ได้โกรธที่แกด่าฉัน แต่ฉันตบเพื่อเตือนสติแก
รัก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 มีจริงหรือเปล่า ทำไมฉันนั้นยังคงต้องไขว่คว้า รักรักรักที่เคยได้มา ทำไมรักไม่เคยอยู่เคียงข้างฉัน อยากเปลี่ยนชีวิตให้มีความหมาย